สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปที่แล้ว วันนี้จะมาทำมะระผัดไข่นะคะ ง่ายๆ วันนี้มะระแพงมากเลยโลละ100ซื้อมาลูกหนึ่ง50 บาทเลย ก็มาซอยๆแช่เกลือสัก5 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าออก ก็จะมีไข่เป็ด3 ฟอง ไข่เป็ดมันจะจับตัวดีนะ แล้วก็กระเทียมสับ แล้วก็น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ซอสภูเขา น้ำตาลทราย แล้วก็ผงชูรสนะ ถ้าใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็ใส่ น้ำมันสักเล็กน้อย ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ใส่น้ำมันสักเล็กน้อย ใส่น้ำมันเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลย เจียวให้เหลืองนิดหน่อยพอนะคะ ไม่ต้องเหลืองมาก เดี๋ยวมันจะไหม้ อันนี้เมนูง่ายๆ ว่องไว แต่ผักจะแพงหน่อย ช่วงนี้หน้าแล้งผักแพง เจียวพอประมาณนะคะ เจียวพอประมาณแล้วเราก็จะใส่ไข่ก่อนนะ ถ้าเราใส่ผักก่อนแล้วใส่ไข่มันจะเละนะ มันจะดูไม่น่ากิน อันนี้เราจะใส่ไข่ก่อน ยีไข่ให้พอแตกเล็กน้อย ให้ไข่มันเป็นริม เป็นริม เป็นวุ้นอย่างนี้นะ ไม่ให้เละนะคะ มันจะดูไม่น่าทาน นิดเดียว เราจะยีไข่นิดเดียวนะคะ พอไข่เกือบสุกมากเดี๋ยวเราจะใส่ละ เดี๋ยวเราก็จะใส่มะระกันเลย เสร็จแล้วใส่มะระเลยค่ะ สีมันจะเหลืองๆหน่อยนะ แสงมันเยอะ ใส่มะระ มะระนี่ไม่ต้องให้กรอบ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ ให้มันกรอบๆ มันจะไม่ขม แช่น้ำเกลือแล้วมันจะไม่ขม แล้วก็คนให้เข้ากัน ขลุกขลักหน่อย ถ่ายคนเดียวลำบาก แต่ก็พอได้ค่ะ สีก็จะสวย เสร็จแล้วใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่มันจะมีแบบว่าสีดำกับไม่ดำนะ ถ้าเราใช้สีดำผัดอะไรออกมา มันก็จะดำไม่น่าทาน เราก็เลือกดูที่สีไม่ค่อยดำ พอผัดออกมา มันก็จะไม่ดำนะ ซอสเมื่อกี้ใส่ซีอิ๊วขาวไปแล้ว ซอสภูเขานิดเดียวอย่างละนิดพอนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ผงชูรสนะ ใครชอบก็ใส่ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ผงชูรสแล้วก็ <coughs> จะเติมน้ำตาลสักนิดนึง น้ำตาลนิดเดียวพอ ไม่เอาน้ำตาลเยอะนะคะ ใส่นิดหนึ่ง แล้วแต่คนชอบนะ เราจะไม่ได้บอกพอดีว่าอันนู้นเท่านู้น อันนี้เท่านี้นะคะ เพราะว่าบางคนก็ชอบกินหวาน บางคนก็ชอบกินเค็ม แล้วแต่เลยค่ะ แต่ที่ทำให้ดูเป็นแนวทางการทำอาหารว่าวันนี้เราอยากจะทานอะไรนะคะ เผื่อนึกไม่ออกเห็นผัดมะระแล้วไปลองผัดดูบ้างนะคะ ตอนนี้ก็รอให้สุกสักแป๊บหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับสุกมากนะคะ ให้ไปทานแล้วมันยังกรอบอยู่จะอร่อย เพราะมันไม่ขมแล้วเพราะเราแช่น้ำเกลือแล้ว แต่ถ้าคนชอบนิ่มก็ผัดให้นิ่มก่อน ให้นิ่มอีกก็ได้ค่ะ เนี่ยแค่นี้ค่ะ ง่ายๆ และสีก็จะไม่ดำ สีไม่ดำนี่ขึ้นอยู่กับน้ำมันหอยจริงๆนะคะ ถ้าไงก็ ฝากเป็นไอเดียการทำอาหารนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปที่ผ่านมา แล้วอย่าลืมดูคลิปนี้และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ จะพยายามทำ ไปเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณนะคะ